เห็นไหมครับว่านี่คือเสียงร้อง จริงๆไม่ใช่เสียงร้องฮะ เป็นเสียงกรีดปีกของจิ้งหรีดฮะ ไม่ต้องถามนะฮะว่าจิ้งหรีดชนิดนี้ชื่ออะไรฮะ เพราะผม ไม่รู้จักจิ้งหรีดนะรู้แต่ว่านี่คือจิ้งหรีดนะ มันกรีดปีกทำเสียง นั้นเวลาเราไปเดินในป่าหรือว่า ออกไปข้างนอกเราจะได้ยินเสียง นะฮะ ถ้าเสียงแบบนี้คือเสียงจิ้งหรีดนะฮะแบบนี้ ชนิดนี้ร้องแบบนี้หรือว่าทำเสียงแบบนี้ แต่ว่า ถ้าเป็นชนิดอื่น น่าจะทำเสียงคนละแบบนะฮะ นะฮะ เอาละฮะ จะได้บอกคนอื่นเขาได้ว่า เสียงที่เราได้ยิน มันคือเสียง จิ้งหรีดกรีดปีกนะฮะ จิ้งหรีดไม่ได้ร้องนะฮะนะฮะ จิ้งหรีดไม่ได้ร้องเลย แต่มัน ใช้ปีกสีกันนะฮะ ทำให้เกิดเสียงได้นะ ก็เป็น ความแปลกของสัตว์โลกนะฮะ ไม่ใช่ตัวอะไรร้อง แต่นี่เป็นเสียงของ จิ้งหรีดที่ทำเสียงขึ้นจากการกรีด เอาปีกมาสีกันฮะทำให้เกิดเสียงได้ ครับ ก็เป็นอาจจะเป็นความรู้ใหม่ของบางคนนะฮะ บางคนอาจจะเคยรู้แต่ไม่เคยเห็นอ่าอันนี้วันนี้ได้เห็นนะฮะ อ่ะ เอาละ บางคนอาจจะบอกว่านี่คือ น่าจะเป็นเพศเมียนะฮะเพราะว่าก้นมันยาวครับ ครับอาจจะผิดก็ได้ครับ ลอง โผล่หน้ามาอีกละ เอาไม้ไปแย่มันเนี่ยนะฮะ มันเลยเงียบๆนะฮะ ก็ จำได้ว่าถ้าจิ้งหรีดตัวผู้มันจะมี เหมือนกับเป็นคล้ายๆวงแหวนที่ปีกแต่ตัวนี้ไม่มี น่าจะเป็นตัวเมียนะฮะ โอเคครับ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่า จิ้งหรีดมันทำเสียงได้โดยการกรีดปีกครับ